ใครใค่กินเนื้อต้มในคะเฮ็ดไงไงหวานหวานในคะเนาะเมื่อได้ห้ามาเฮ็ดกันคะ่ะเฮ่พองนะคะมาจำเตยกันคะ่ะมาซอยเนยก่อนนะคะเนาะเนี่ยคะ่ะจะซอยเนยมันก,รกร่อนมรกในในค่ะเนาะแล้วก็เอามาต้มกันคะ่ะมาตังน้ำเลือดแล้วก็เอาหมูใสค่ค่ะมาต้มหมูก,กันคือมันสุกก่อนนะคะเนาะ,ะจะต้มเตาถ่านค่ะต้มหึ่งอิดนึงนะคะเนาะเนื้ออ่ำไปร้านนะในข้าค่ะมาซอยเคืองไวค้ค่ะซอยขิงกับ ข่าหอมไว้จัหน่อยนะคะน้อมาดตำกันคะ่ะใส่กระเทียมคะ่ะใส่ขิงเดยวคะ่ะซอยไว้คะ่ะเยวก็ใส่ข่าหอมเดียวคะ่ะซอยไว้คะ่ะมาตตำคื้มันอ่อนๆนะะนะคะเน,ะะนะะาะเนี่ยค่ะตำนอกนั้นก็อ่อนแยวเนยค่ะเนาะตำอ่อนแยวก็มาตักใส่หวานไวค้ค่ะใส่หวานแยวก็ไปหมูมันสุกก่อนนะคะเนาะ,ะ,นะ,ะมาต้วยหมูกันคะ่ะจองปลาลันนะคะ,นะ,คะเนาะเนื้อหมูสุกแย่ล้านแย่วนะคะมาตักออกคะ่ะเยดน้ำม,มันไวคะคะนะคะ้ค่ะเนาะ ยัดน้าหมูยกก้าหมูมาใส่โคกค่ะเยวก็ามาตำเนื้อหมูกันหึ่งอ่อนๆน,นะคะเนาะนะคะอ่อนบอกนอยายไรเอาเน,ะะนะะี่ยค่ะเนาะตำอ่อนเยวก็ามาตักใส่อ่างเลยค่ะเยวก็าเอาคือเดียวคาา่ะตำมาใส่ค่ะแยวก็าใส่ผงขมิ้นค่ะแยกก็าใส่หมักพริกผงค่ะใส่เกลือค่ะแยวก็าใส่ผงวานค่ะไผ่เจือกเเพดก็ใส่เพ็ดนะคะเนาะปออ่ำมากมักพริกก็อ่ำใส่ก็ไรค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวบเฮ็ดไรหมดนะคะเนาะเพราะเป็นเนื้อวบแชมหวานนะคะหวานแหมหมูก่อนนะคะเนาะอันนี้ใจหมูเฮ็ดคะ่คะในค่ะเนาะเกาเืัอมันเข้ากันคะน่ะเนาะืัอมันเข้ากันเป็นเส้นหนค่ะี๋ยวก็มาตั้งหม้อน,น้ำมันกันคะ่ะหม้อน,น้ำมันขาขาห้าค่ะแล้วแล้วก็เอาหมูตัใส่คะ่ะใส่หมูแล้วก็ค้นกับค้นมากนะคะ่ะตอนไก่ค้นมากน,นี่ค่ะเนาะก็หมูมันจะไม่ติดหมอนะคะ นายค่ะข้าวจากครูคือมันเหลืองบอกนายอะไรยาวน่อค่ะเนาะสุกยาวก็มาตักใส่หวานกันค่ะนายคะเนาะยาวยาวค่ะกินกับข้าวหนึ่งไม่ไม่ในเนาะอุ่นๆุ่ไม่ไม่ในค้าวานนะคะอาเพศไงว่าอาเพศหยาบเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยค่ะนะกินเนื้อหมูตำหวานหวานกันค่ะเมื่อไหวานไต้เนี่ยค่ะเนาะอ่ำใจหวานพี่น้องไทยค่ะ